สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ยาอายุวัฒนะ จากหนังสือวาทธรรมลำนำกวี ของนภาจรี นำเบญจพล
ความหมายของยาอายุวัฒนะ หมายถึง มนุษย์ปรารถนาความมีอายุยาวนาน เสาะแสวงหายามาเสริมสุขภาพ ประดิษฐ์คิดค้นศาสตร์แห่งความยั่งยืนของชีวิต
การปฏิบัติในสิ่งที่สบายกายสบายใจ การเลือกปฏิบัติในสิ่งที่สบายกายสบายใจ ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบ เช่น การชอปปิ้ง เล่นกีฬา ทำสิ่งที่สบายกาย การนวดเพื่อผ่อนคลาย การเข้าสปา การพักผ่อนนอนหลับ
รู้จักพอ รู้จักประมาณ เดินสายกลาง ชีวิตของคนเรามีความสุขอยู่ที่คำสามคำเท่านั้น ไม่มากไปไม่น้อยไปกว่านี้ นั่นคือรู้จักพอ สังคมใดรู้จักพอ เดินสายกลาง ก็ย่อมจะมีความปรองดอง สมานฉันท์อย่างแท้จริง
การบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายมีประโยชน์
ปาล์มเขาหิวแล้วว่าไปหาอะไรกินกันป่ะ
ไปกิน KFC ดีป่ะอยากกิน KFC อ่ะ
เฮ้ยกินผักกันดีเปล่าไปกินสลัดกันดีกว่าไหมเนี่ยเขากินสลัดมาอาทิตย์นึงแล้วนะมันดีต่อสุขภาพนะไปกินป่ะ
งั้นเอาเป็นฟูจิดีป่ะ
ได้ได้
โอเคงั้นไปกินฟูจิกัน
ไป
ผัก จัดเป็นอาหารที่ช่วยย่อยอย่างดี มีคุณค่าทางโภชนาการหลายด้าน ช่วยขจัดสารอาหารที่ตกค้างในร่างกาย ขับถ่ายสะดวก ปลา เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โปรตีนในเนื้อปลาจะถูกนำไปใช้ในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
รู้กาลเทศะในการประพฤติ ทำถูกเวลา ถูกสถานที่ ถูกบุคคล เกิดความเหมาะสม การรู้กาลเทศะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก กาละคือเวลาที่เหมาะสม เช่น การพูด การแต่งกาย
เฮ้ยแกขึ้นไปไหว้พระกันไหม
ไปดิ
แล้วไม่ใส่สั้นอย่างนี้จะขึ้นไปไหว้ยังไงมันไม่สุภาพ
เอา ก็นึกว่าไม่ต้องมาไม่ได้มาวัดไงนึกว่าจะไปห้าง
เนี่ยทีหลังแกต้องใส่กางเกงขายาวนะ
ไหนอะใส่แบบไหนอะ
แบบฉันก็ได้
อ๋อเออเออเออโอเคขอโทษละกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ
เออ ไป
วัด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงควรปฏิบัติตนต่อวัดด้วยความสุภาพ ควรแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย ไม่รัดรูป
ควบคุมกามารมณ์ ฝึกการถือพรหมจรรย์ เนื่องจากอารมณ์ทางเพศนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ อารมณ์ทางเพศนั้นไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่ถ้าการจัดการไม่ถูกต้องก็ทำให้เกิดปัญหาตามมา การฝึกถือพรหมจรรย์หมายถึงการประพฤติคุณธรรมต่างๆทั้งหมดทางพระพุทธศาสนาให้เคร่งครัดยิ่งขึ้น จุดมุ่งหมายสูงสุดของการถือพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนาคือ ให้ตัดโลกียวิสัย ตัดเยื่อใยทุกๆอย่าง เพื่อมุ่งหน้าสู่โลกุตตรภูมิ
กลุ่มเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ